ใช่ไหมคะ โอเคนะคะนี่คือศิลปินของเราวันนี้นะคะที่จะมามอบความสุขให้กับชาวมหาสารคามทุกท่านนะคะกับเต้าฉลามเอสศุภสง่าวรวงศ์ปรบมือดังๆให้กับคุณเอสอีกครั้งค่ะ
สวัสดีจ้า
แต่ว่า ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะกับศิลปินของเรานะคะลำดับนี้ขออนุญาตทำการบันทึกภาพนะคะร่วมกันกับทางผู้บริหารก่อนนะคะลำดับแรกค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะคะคุณสุจิตราพรอุปแสนค่ะผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดนะคะศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคามท่านถัดไปมา standby ด้านข้างเวทีรอได้เลยค่ะคุณพราวแล้วจะตามด้วยคุณระพีพันธ์นะคะคุณระพีพันธ์ท่านไหนเอ่ย standby ข้างเวทีได้เลยนะคะลูกค้า VIP ที่ได้รับสิทธิ์ในการถ่ายภาพนะคะร่วมกันกับศิลปินนะคะคุณพราวขึ้นเลยค่ะคุณพราวถ่ายภาพก่อนได้เลยนะคะ เป็นการถ่ายเดี่ยว1 ต่อ 1เลย
ได้
ลุยน้ำได้ใส่ได้แบบสบาย
ใช่ เหมาะสำหรับการเล่นสงกรานต์สุด
เสริมไทยต้องจัดสักแมทช์ไหมคะสงกรานต์เสริมไทยนะคะโอ้โหคุณเอสค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่ที่คุณเอสเดินทางมาถึงใส่รองเท้าคู่นี้แล้วยืนอยู่นานมากมันปวดเมื่อยเท้ามันรู้สึกยังไงบ้างไหมคะ
ๆชิลมากเลยครับ ผมรู้สึกว่ามันคือการpresent สไตล์ของตัวเอง ใช่ มันคือการแบบทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ ใช่
อย่างเช่นวันนี้ที่จะมาเป็นเขยมหาสารคามใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ คนเขามีพ่อมีแม่
แต่ว่าพ่อแม่เราพร้อมที่จะยกเราให้เขาเลยใช่ไหมคะ ยกถวายพานแถมข้าวแถมน้ำแถมเงินให้ด้วยขนาดนั้นเลยนะคะ
เออ ครับผม
เธอพวกเธออยู่ข้างล่างยังเขินขนาดนั้นแล้วคิดดูฉันได้ขาสั่นอย่างนี้แล้วนะ คือจะบอกว่าน่ารักสุดๆนะคะคุณเอสขาในทุกๆปีเนี่ย ADDA ของเราจะมีแบบ innovation ใหม่ๆเลยหรือว่า new collection และในปีนี้เนี่ยเป็นรุ่นอะไรคุณเอสพอจะทราบไหมคะ
ก็ต้องเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เลยครับผม
คู่ไหนคะ
คู่นี้ครับ
คู่นี้เลย โอ้โหเป็นยังไงบ้างคะคู่นี้
คือผมรู้สึกว่ามันใส่สบายแล้วก็ชอบที่ส้นสูงอะครับ เพราะว่ามันก็ทำให้เราดูสูงขึ้น
เดี๋ยวสูงขึ้นแค่นี้ยังสูงไม่พอใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ ยังไม่พอครับ
อ่ะยังไม่พอ ต้องแบบต้องวัดไหมอะว่าเท่าไหร่ว่าเท่าไหร่
ตัวจิ๋วมาก
เท่าไหร่อะเท่าไหร่อะเธอเท่าไหร่จริงๆด้วย
เท่าไหร่เลย ได้ครับผม
เขินจริงเขินจริงอะไรจริงเนี่ยขนาดอยู่บนเวทีแบบว่าเก็บทรงไม่อยู่คุณเอสขารุ่นนี้นอกจากจะเสริมความสูงแล้วเขาพื้นเขานิ่มไหมคะ
นิ่มครับผมแล้วก็ลุยน้ำได้
ลุยน้ำได้ใส่ได้แบบสบาย
ใช่ เหมาะสำหรับการเล่นสงกรานต์สุด
เสริมไทยต้องจัดสักแมทช์ไหมคะสงกรานต์เสริมไทยนะคะโอ้โหคุณเอสค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่ที่คุณเอสเดินทางมาถึงใส่รองเท้าคู่นี้แล้วยืนอยู่นานมากมันปวดเมื่อยเท้ามันรู้สึกยังไงบ้างไหมคะ
ชิลมากเลยครับ เพราะว่าใส่สบายแล้วก็นิ่มเหมือนแบบคือจริงๆผมเป็นคนเท้ากว้างแต่ผมรู้สึกว่าเนี้ยก็ไม่ได้บีบเท้าแล้วก็ มันเด้งๆดี
มันแดงๆใช่ไหมคะมันนุ่มมันใส่สบาย
ใช่ ครับผม
อันนี้คือรองเท้าคอลเลกชันใหม่เลยของปีนี้คู่ที่คุณเอสใส่
ครับ
แล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยรุ่นที่เป็นกระแสที่ได้รับความนิยมนะคะคุณเอสพอจะทราบไหมว่าเป็นรุ่นอะไร ของปีที่แล้ว
ให้พี่ spoil เลยดีกว่า
เธอเขาส่งให้ฉันด้วยแหละนะคะ <laughs> สำหรับรองเท้านะคะคิวแรกตอนนี้ยาวถึงไหนแล้วคะคุณเอส
ก็
คิวแรกอยู่ไหนคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
คิวสุดท้ายอยู่ไหนคะ
ผมมองไม่เห็นห่างแถว
คิวหนึ่งคิวหนึ่ง คิวหนึ่งอยู่นี่ได้ไหมคะไม่ได้หรอคิวหนึ่งอยู่ไหนคะคุณเอส
เขาบอกว่าคิวหนึ่งอยู่สุพรรณ
คิวหนึ่งอยู่สุพรรณ พวกเธอแล้ว
ใช่หรือเปล่า
เรา
ใช่
โอเค6แล้ว หมดเวลาหรือยังเอ่ย
วิลเลียม
Yeah.
โอเคหมดเวลาต่อมาทีมที่2พร้อมไหมคะโอเค ต่อมาทีมที่2พร้อมไหมคะ มาทีมที่2พร้อมไหมเอ่ยตอบถูกนะคะคนแรกคนที่2ค่ะ
นักมวย
โอเคถูกต้องค่ะ
เชฟค่ะ
เชฟปะ อันนี้อะไรครับ
น้องเอส
ฮะ
นักท่องเที่ยวแอร์โฮสเตส
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่แอร์โฮสเตส
ยอมไหมล่ะ
ไม่ยอม ไม่ยอมได้ไหมล่ะ
นักดับเพลิง
อ่ะจริง โอเคคนถัดไปค่ะ
คนขายรองเท้า ADDA
อ่า อืมใช่
โอ้โห
อุ๊ย อันนี้ไม่รู้ไม่ได้แล้วนะ อันนี้คาดหวังนะ
วิลเลียม
ไม่ใช่ครับ พี่เออใช่ นี่
อ้าว
อ๋อ
โอเคหมดเวลาแล้วค่ะได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการจับเวลากันนะคะ2
ฮะ
นาทีนะคะ เอาทีมนี้แล้วกันค่ะเพราะ เมื่อสักครู่นี้ทีมนั้นเริ่มก่อนแล้วนะคะอ่ะ โอเคทุกคนดูนะเดี๋ยวคุณเอสจะทำการคีบปิงปอง
ง่ายๆอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะโอ้โหเขาทำเหมือนง่าย และดู FC บนเวทีขนาดยืนยังแบบว่า ใช่ใช่อ่ะทำแบบนี้นะคะแต่ว่าพอคีบเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาต่อแถวด้านหลังแล้วก็ให้เพื่อนคนถัดไปไปคีบนะคะ เขาคีบให้หมดแล้วว่าเอาที่หนึ่งไปเลยจ้า <laughs> น่ารัก
พอก็ได้เดี๋ยวผมให้คนอื่นเล่นดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ <laughs> โอเค อ่าโอเค ค่ะมางั้นเดี๋ยว
อ๋อทีมโอเคทีมนี้เล่นก่อนใช่ไหมครับ
ตรงนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวคนที่หนึ่งมาต่อแถวตรงนี้นะคะโอเคต่อแถวตรงนี้ได้เลยนะคะ1 2 3เราจะทำการจับเวลา เดี๋ยวเราคีบนะคะคีบเสร็จปุ๊บ เอามาวางเสร็จแล้วปุ๊บเรายืนรอตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วเพื่อนคนต่อมานะคะก็คีบต่อแล้วก็มายืนรอตรงนี้แต่ว่าเราจะต้องถึงจุดหมายตรงนี้ก่อนเพื่อนคนต่อไปถึงจะคีบได้โอเคนะโอเคค่ะอ่ะมา พร้อมนะคะ
ต้องดูสนุกขึ้นนิดนึงนะครับ <laughs> บูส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  ไม่ออกไม่ออกบูสบูส
โอเค อ่ะพร้อมนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการจับเวลา2นาทีพร้อมนะคะนับ3 2 1เริ่มค่ะ ไปเลยคนแรกคนแรก คีบรอยืนรอโอเคคนที่สองไป เต้นด้วยได้นะ
มือสั่นมากมือสั่นมาก
โอเคเธอต้องจับมาก่อนยังเธอยังเริ่มไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ2 นาทีเท่านั้นโอเคไป โอเคไป มาค่ะมาคีบต่อ
ว้า
อ่ะยังไปไม่ได้ โอเคมารอฝั่งนี้ได้เลยค่ะ โอเคอ่ะคีบต่อเลย2 นาที ทั้งสองทีมมีเวลาเท่ากันนะคะ อ่ะเริ่มใหม่ โอเคคนต่อไปไปค่ะ2 นาที มาเลยค่ะ
ว้า
อ่ะให้ไหมให้ไหมอ่ะให้อยู่ให้อยู่คนต่อไปมาเลย คนต่อไปมาค่ะ อ่ะตกยังค่ะยัง
เฮ้ย เขาบอกว่าต้องโยกตามจังหวะเพลงด้วย
ใช่ อ่า 2 นาที มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วคนต่อไปมาค่ะมาต่อต่อ
ไม่สนิทกับร่างกาย เราไปดูในแฟนคอนนะครับ
โอ้โห มาค่ะคนที่หนึ่งมารอเลย อ่ะยัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเค ยกได้นะยกได้
เอาอีกเอาอีกยกอีกยกอีก
เริ่มแบบว่าเริ่มสั่นเริ่มสั่น
เนาะไข่เริ่มดิ้น
ไข่เริ่มดิ้น
อุ๊ยเยอะอยู่นะครับ
5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะโอเค คิวหนึ่งคิวหนึ่ง คิวหนึ่งอยู่นี่ได้ไหมคะไม่ได้หรอคิวหนึ่งอยู่ไหนคะคุณเอส
เขาบอกว่าคิวหนึ่งอยู่สุพรรณ
คิวหนึ่งอยู่สุพรรณ พวกเธอแล้ว
ใช่หรือเปล่า
เราคิวเท่าไหร่มาอยู่สารคามเราคิวเท่าไหร่
ไม่ต้องน้อยใจนะ
ยอมให้สุพรรณนะคะ พูดคุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วคุณเอสค่ะวันนี้มามหาสารคามทั้งทีชาวมหาสารคามของเรามีเกมให้คุณเอสเล่นด้วย
ครับ ได้เลยผมชอบเล่นเกมมาก
เล่นคนเดียวจะเหงาไหมคะ
เหงา
เหงาเนาะงั้นเราหาเพื่อนเล่นดีกว่า
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเราหาเพื่อนเล่นกันนะคะขออนุญาตทีมงานค่ะ
เรียกชื่อจริงด้วย
โอ้โห โอ้โหข้างบนอีกเยอะมากเลย
อะไรล่ะ ยืนข้างหลังเราจะเห็นหน้าไหมเนี่ย
โอเค
แพ้โดนอะไรดี
วันนี้คนแพ้แอดด้าก็เปย์หนักเหมือนกันนะคะคนชนะแอดด้าก็เปย์ให้นะคะลำดับนี้เดี๋ยวเราร่วมสนุกกันสำหรับลูกค้า VIP นะคะที่นะคะเมื่อสักครู่ได้ถ่ายรูปไปแล้วตอนนี้เราจะได้มาใกล้ชิดกับศิลปินด้านบนเวทีเรียนเชิญลูกค้า VIP ทั้ง8ท่านด้านบนเวทีค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะคุณพราวคุณรพีพันธ์คุณอันธิกาคุณน้ำฝนนะคะคุณดอลลี่คุณจิรฐาคุณธนา เธอ เขาได้จับเอวกันด้วยนะเขาได้สบตากันแบบโอเคยินดีด้วยค่ะนะคะปรบมือ อุ้ยเธอนอกจากเขาจะมาร้องเพลงให้เราฟังแล้วเขายังมีแบบว่า ฟังกันแค่สองคนด้วย โอเคชิดกันแบบสุดๆน่ารัก ยังว่างอยู่นะคะ เข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะโซนนี้ยังว่างอยู่นะคะ FC น้องเอสนะคะมาเลย โอเคนะคะ
ขอบคุณครับ ผมว่าเจอพี่ครั้งแรกเหมือนกัน ใช่สิ
เมาลาวได้บอ เอส
ครับ อะไรนะครับ เอาเขาเรียกแล้วมองก็หลบ
น่ารักโอเค ทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามายิ้มนะ
เออ
โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตคุณเอสหันหน้ามาด้านนี้นะคะ
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวถ่ายกับแฟนๆนะคะ1 2 3เฮ้ น่ารักอบอุ่นมากๆทุกคนค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเอสค่ะ
ขอบคุณครับ
เต้าฉลามเอสของเรานะคะหวังว่าแฟนๆชาวมหาสารคามทุกท่านจะ support น้องเอสตลอดไปนะคะมีซีลงซีรีส์มีไลฟ์มีคอนมีอะไรใดๆไปกดติดตามไปกด follow ให้หมดเลย
ครับผมซีรีส์อาจจะมีแต่ซีลงไม่แน่
ฮะ โอเคนะคะวันนี้ปรบมือดังๆให้กับเต้าฉลามเอสอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะลากันไปตรงนี้นะคะทุกคนค่ะเต้าฉลามของเรายังมีอีกหลากหลายภารกิจนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆที่มาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรานะคะกับทาง ADDA และก็ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ปรบมือให้กับเต้าฉลามอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ศิลปินนะคะได้ไปพักผ่อนที่สุดใครใส่แมสอยู่เปิดแมสได้เลยนะคะเปิดแมสได้เลย1 2 3ยิ้มค่ะ
เธอ สวัสดีครับ
โอ้โหปรบมือดังๆให้กับคุณเอสอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ดีใจที่เจอทุกคนนะครับ
พวกเธอแค่เขาพูดแค่นี้ก็พร้อมโอนเงินแล้วใช่ไหมคะ โอเคนะคะนี่คือศิลปินของเราวันนี้นะคะที่จะมามอบความสุขให้กับชาวมหาสารคามทุกท่านนะคะกับเต้าฉลามเอสศุภสง่าวรวงศ์ปรบมือดังๆให้กับคุณเอสอีกครั้งค่ะ
สวัสดีจ้า
แต่ว่า ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะกับศิลปินของเรานะคะลำดับนี้ขออนุญาตทำการบันทึกภาพนะคะร่วมกันกับทางผู้บริหารก่อนนะคะลำดับแรกค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะคะคุณสุจิตราพรอุปแสงค่ะผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดนะคะศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคามนะคะบันทึกภาพร่วมกันกับเต้าฉลามเอสของเราค่ะ ห้างก็คือแน่นมากแม่ไม่มีที่จะอยู่เลยค่ะคุณเอสขามานี่คือแบบว่าห้างแตกแบบสุดๆนะคะ
ครับไม่คิดว่าคนจะมาเยอะเหมือนกันครับผม
โอเคนะคะเดี๋ยวบันทึกภาพร่วมกันก่อนนะคะโอเคค่ะ พี่โยก็คือเขินมากเขินแบบสุดๆหน้าแบบว่าอมชมพูที่สุดนะคะ โอเคนะคะขอบพระคุณพี่โยพี่โยอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งลงนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพเซตก่อนนะคะแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณนวรัตน์อัครภูริวงศ์ค่ะผู้จัดการแผนกขายห้างสรรพสินค้าบริษัท
ขอบคุณครับ
ADDA ไทยแลนด์จำกัดนะคะเรียนเชิญพี่ลีค่ะ บันทึกภาพร่วมกันนะคะกับเต้าฉลามของเราก่อนวันนี้จะบอกว่าเราเห็นเขาในเน็ตแบบว่าออร่าแล้วคือเจอตัวจริงพวกเธอฉันแบบ ยังไงนะยังไงนะ
เขาบอกว่าผมหล่อ ขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวบันทึกภาพก่อนนะคะ พี่ลีก็คือเก็บอาการไม่อยู่แล้วหนึ่งเก็บทรงไม่อยู่สุดๆนะคะ ตัวแทนจากทีมผู้บริหาร ADDA ไทยแลนด์นะคะถ่ายภาพร่วมกันกับคุณเอสค่ะแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะทาง ตัวแทนผู้บริหารส่วนไทยนะคะ ร่วมกันค่ะ โอเคสวยงามนะคะ
ครับ
อย่าเพิ่งลงนะคะซึ่งวันนี้ค่ะนะคะ ADDA ของเรานะคะนอกจากจะจัดกิจกรรมสุดพิเศษแล้วค่ะ ADDA นะคะยังได้นำรองเท้านักเรียนมามอบให้สำหรับน้องๆหนูๆในโรงเรียนต่างๆด้วยนะคะลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนจากโรงเรียนบ้านภูดินนะคะด้านบนเวทีเลยค่ะโรงเรียนบ้านภูดินนะคะเชิญเลยค่ะลูกค้า น้องๆจะได้รับรองเท้านะคะไปใส่ด้วยวันนี้ ADDA ของเรานะคะใจดีมากๆค่ะพาดาราศิลปินเซเลบนะคะมามอบความสุขให้กับพี่น้องชาวมหาสารคามแล้วยังได้นำรองเท้า ADDA ดีๆคุณภาพดีๆมามอบให้กับน้องๆหนูๆในโรงเรียนต่างๆด้วยนะคะเรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญด้านบนเลยนะคะ
ได้สิ
โอเค
เขาบอกว่าเดี๋ยวโดดเรียนมาหาเลย
เอาเดี๋ยวโดดเรียนมาหา โอเค เด็กๆเด็กๆยิ้มกว้างๆนะลูก ยิ้มกว้างๆนะลูกนะเพราะเดี๋ยววันหนึ่งน้องโตขึ้นน้องจะมาเสียดายมากเลยที่น้องไม่แบบกระโดดกอดนะคะเพราะว่าข้างล่างเขาอยากกระโดดกอดมากเลยใช่ไหม ข้างล่างเขาอยากกระโดดกอดขนาดนี้นะคะ เบบีจ๋ายิ้มยิ้มให้พี่หน่อยลูก ยิ้มให้พี่หน่อยหนูรู้ไหมว่าหนูใกล้ซุปเปอร์สตาร์มากเลยหนูรู้ไหมลูกหนูรู้ไหมคะ หนูรู้ไหมลูกโอเคอ่ะหนูยิ้มนะลูกนะอาชิดกันอีกนิดนึงค่ะลูก ยิ้มกว้างๆนิดนึงค่ะลูก น้องเป็นแบบว่าตัวแทนชาวบ้านหน่อยได้ไหมลูกตอนนี้คือเขาโดดเรียนมาดูกันเยอะมากเลยลูกหนูนี่คือเขินแบบหน้าบึ้งตึงมาก น่ารักอะยิ้มหวานหน่อยลูกค่ะ อีก5 ปี 10 ปีผ่านไปหนูจะมาเสียดายมากเลยนะลูกที่หนูไม่แบบกระโดดกอดพี่เขาอะ โอเค นะคะขอบพระคุณคุณครูจากโรงเรียนบ้านภูดินนะคะโรงเรียนถัดไปค่ะเรียนเชิญตัวแทนจากโรงเรียนสาธิตเทศบาลโพสีนะคะโรงเรียนสาธิตเทศบาลโพสีเชิญเลยค่ะ ขอบพระคุณคุณครูนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เด็กๆเพิ่งตื่นนอนมาพอดีเลยนะคะ Energy เต็มที่เชิญตรงกลางเลยลูกค่ะ เออเฮ้ย เขารู้งานเขาอยู่เป็น เขารู้งานมากเขาเดินขึ้นมาแล้วเขามากอดพี่เอสเลย เขินมากรองเท้าคือไม่อยู่ไม่หยิบมันแล้วนะคะขอกอดพี่เอสก็พอ มือไม้อ่อนกันเลยทีเดียวลูกสาว ยิ้มนะคะลูกนะยิ้มนะลูกนะ โอเคยิ้ม เก็บอาการไม่อยู่หนุ่มน้อยของเรานะคะ โอเคยิ้มนะคะ1 2ขอบพระคุณค่ะขอบคุณคุณครูโรงเรียนสาธิตเทศบาลโพสีค่ะโรงเรียนที่3ค่ะโรงเรียนบ้านบ่อน้อยหนองงัวสว่างวิทย์นะคะเรียนเชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ โอเคเชิญคุณครูเลยค่ะเรียนเชิญคุณครูนะคะ วันนี้ ADDA ของเราใจดีนะคะบริษัท ADDA Footwear Thailand จำกัดนะคะร่วมกับบริษัทเสริมไทยคอมเพล็กซ์จำกัดขอมอบรองเท้านักเรียนนะคะจำนวน50คู่ค่ะให้กับน้องๆนะคะ โอเค ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ1 2 3ยิ้มค่ะ คุณครูยิ้มหน่อยค่ะคุณครูเก็บอาการไม่อยู่แล้วนะคะ หล่อมาก smart มากนะคะขอบพระคุณโรงเรียนบ้านบ่อน้อยหนองงัวสว่างวิทย์นะคะโรงเรียนสุดท้ายค่ะโรงเรียนบ้านหนองกุงเต่านะคะโรงเรียนบ้านหนองกุงเต่านะคะเชิญเลยค่ะ เรียนเชิญคุณครูด้วยนะคะ ด้านหน้าเวทีอยากกลับไปเรียนหนังสือใหม่ไหมล่ะ อยากใช่ไหม พวกเธอรู้ตัวช้าเกินไปจริงๆพวกเธอไปซื้อชุดนักเรียนแป๊บเดียวใส่ขึ้นมาอยู่โรงเรียนไหนก็ได้ใช่ไหม ไม่ทันเลยอ๋อเหรอ <laughs> โอเคนะคะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ บันทึกภาพร่วมกันนะคะเด็กๆยิ้มนะคะ เด็กๆยิ้มนะคะ1 2 3ยิ้มลูก ยิ้มเห็นฟันนิดนึงลูก1 2 3ยิ้มกว้างๆอีกนิดนึงค่ะลูก น้องหน้าตึงโบมากนะคะโอเค ปรบมือดังๆให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านหนองกุงเต่านะคะ โอเคนะคะแล้วก็เดี๋ยวบันทึกภาพรวมร่วมกันนะคะเด็กๆคะเชิญบนเวทีเลยค่ะลูกค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันนะคะ วันนี้นะคะสำหรับทาง ADDA ค่ะร่วมกันกับเสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคามมอบรองเท้านะคะจำนวน50คู่ให้กับน้องๆทั้ง4โรงเรียนค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบ้านภูดินนะคะโรงเรียนสาธิตเทศบาลโพสีโรงเรียนบ้านบ่อน้อยหนองงัวสว่างวิทย์นะคะและโรงเรียนบ้านหนองกุงเต่านะคะมอบให้น้องๆนะคะโรงเรียนละ50คู่ค่ะ ยิ้มกว้างๆนะลูกนะยิ้มสวยๆ1 2 3ยิ้มค่ะลูกยิ้ม เชื่อสิมีคนเขินนะคะบนเวที คนเขินอย่างแน่นอนโอเคทุกท่านปรบมือดังๆให้กับทุกโรงเรียนค่ะ ขอบพระคุณนะคะคณะครูรวมถึงน้องๆนะคะจากทั้ง4โรงเรียนด้วย4สถานศึกษาด้วยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณนะคะคุณสุจิตราพรอุปแสนค่ะผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดนะคะห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคามขอบพระคุณคุณนวรัตน์อัคคภูริวงศ์นะคะผู้จัดการแผนกขายห้างสรรพสินค้าบริษัท ADDA ไทยแลนด์จำกัดนั่นเองค่ะนะคะนอกจากนั้นค่ะมีลูกค้านะคะที่เป็นลูกค้า VIP ของ ADDA นะคะทั้งหมด9ท่านค่ะนะคะที่จะขึ้นบันทึกภาพร่วมกันนะคะกับเต้าฉลามเอสของเรานะคะท่านแรกขออนุญาตเรียนเชิญคุณพราวค่ะ คุณพราวท่านไหนคะ คุณพราวนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ ท่านถัดๆไปนะคะ สามารถมา standby ด้านข้างเวทีรอได้เลยนะคะ ท่านถัดๆไปมา standby ด้านข้างเวทีรอได้เลยค่ะ คุณพราวแล้วจะตามด้วยคุณระพีพันธ์นะคะ คุณระพีพันธ์ท่านไหนเอ่ย standby ข้างเวทีได้เลยนะคะ ลูกค้า VIP ที่ได้รับสิทธิ์ในการถ่ายภาพนะคะ ร่วมกันกับศิลปินนะคะ คุณพราวขึ้นเลยค่ะ คุณพราวถ่ายภาพก่อนได้เลยนะคะ เป็นการถ่ายเดี่ยว1 ต่อ 1เลยนะคะ คุณพราวขา อ่ะท่าไหนดีท่าไหนดี เธอเขาน่ารักกันมาก โอ้โห น่ารักน่ารักสุดๆ คุณพราวค่ะ เสร็จแล้วเหรอคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ๋อโอเคอ่ะได้เลยค่ะ ได้เลย <laughs> โอเค ท่านแรกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วท่านถัดไปค่ะ คุณระพีพันธ์ค่ะ เชิญเลยนะคะ คิดท่า pose ได้แบบเต็มที่ 30 วินาทีนี้นะคะ เต็มที่เลย ท่าไหนดีคะ ขอแค่ไม่ให้คุณเอสตีลังกาแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ ขออย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ให้ศิลปินของเราตีลังกานะคะ ท่าไหนดี ของปีที่แล้วหรือยังคะ
จริงๆผมเพิ่งได้ลองเมื่อกี้ที่ผมเลือก แต่ว่าผมรู้สึกว่าสีรองเท้าของรุ่นเนี้ย match กับชุดนี้ ใช่ก็เลย
แมทช์ไหมคะ
แล้วชอบไหมครับ
หรอคิวหนึ่งอยู่ไหนคะคุณเอส
เขาบอกว่าคิวหนึ่งอยู่สุพรรณ
คิวหนึ่งอยู่สุพรรณ พวกเธอแล้ว
ใช่หรือเปล่า
เราคิวเท่าไหร่มาอยู่สารคาม เราคิวเท่าไหร่
ไม่ต้องน้อยใจนะ
อ่ะยอมให้สุพรรณนะคะ พูดคุยกัน หอมคอแล้วคุณเอสค่ะวันนี้มามหาสารคามทั้งทีชาวมหาสารคามหนึ่งโอเคท่าเดิมเลยโอเคหนึ่งสองสามอ่ะท่าไหนดี น่ารัก โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค ลูกค้าทั้ง8ท่านนะคะเชิญบนเวทีเลยค่ะ ลูกค้า VIP ของเรานะคะ ขึ้นมาเลย โอเคสี่ท่านแรกสี่ท่านแรกขออนุญาตยืนฝั่งนี้ค่ะสี่ท่านแรกยืนฝั่งนี้นะคะสี่ท่านแรกโอเคมาเลยค่ะสี่ท่านแรกยืนฝั่งนี้นะคะ อีกสี่ท่านที่เหลืออยู่ฝั่งนี้นะคะโอเค เกมแรกของเรามีชื่อเกมว่าเกมทายจากเงานะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณเอสเนี่ยจับ นะคะผู้โชคดีขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็นะคะสำหรับการเล่นเกมของเรา เราจะมีภาพเป็นภาพเงานะคะเป็นภาพเงาของกลุ่มสัตว์สิ่งของหรือว่าวัตถุปริศนาค่ะ ซึ่งเราจะให้คุณเอสเป็นคนถือภาพภาพนั้นแล้วก็ให้แต่ละทีมทำการทายค่ะแต่จะจับเวลาทีมละ 1 นาทีเพียงเท่านั้นนะคะทายได้ได้แต้มไปทายไม่ได้ ถ้าลูกค้าคิดนานเกินไปลูกค้าจะสละสิทธิ์ได้เลยคือหมายถึงว่าไม่ทายตัวนั้นนะคะ เราก็ มาด้านหลังข้ามไปให้คนอื่นนะคะทายต่อนะคะทายเสร็จแล้วตอบถูกแล้วอ้อมมาด้านหลังว่ายังไงเอ่ย โอเค
Or in the fans. So you guys play one by one, like one team per time, and you have 1 minute. If you can't guess, you can just give up and then go to the back and let the other person play. Okay? Alright. Okay. Got it? Okay.
โอเค เอาละค่ะ มาทีมไหนจะเริ่มแข่งก่อนดี
มีแต่คนอยากเริ่มก่อนทั้งนั้น
ใช่ มีแต่คนอยากเริ่มก่อน ทีมไหนดีคะซ้ายหรือขวา อ่ะไม่เป็นไรซ้ายก่อนเลย
นี่
อ่ะขวาซ้าย ทีมไหน ฝั่งนี้นะ โอเค มาทีมนี้เริ่มแข่งก่อนนะคะท่านแรกพร้อมไหมคะ